สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเนาะ ในช่องสาวน้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นมือที่สองนะคะ ในการมาเก็บบักถั่วนะคะถั่วลิสงเนาะในงานหน้านะคะ ใกล้สิแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในล็อตคำนะคะ นี่นะคะ พื้นที่เฮาก็ประมาณไร่หนึงนะคะ ในการเก็บเนาะ แล้วอีกบ่หลายนะคะ เหลือแต่ทั้งขางเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งผลผลิตเหมือนวันที่สองนะคะ อันนี้เพิ่นถอน อยู่ข้างๆนะคะ เบิ่งนะคะ ดกปะคะใส่ละเบิ่งเนี่ยใกล้ๆนะโอ้ดกแห้งนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วเก้าสิบมือนะคะเนาะ ฟักไงนะคะ ถั่วเฮาสิเป็นหน่วยฟักไง สองเม็ดหรือสามเม็ดนะคะ นี่นะคะ นะคะเขาแม่ดึงนะคะเนาะ ดกแห้งคือว่าดกนะคะผลผลิตโอเคนะคะสำหรับบักถั่วงานหน้าเนาะแต่ว่าปกติเขาก็ มักปลูกดินให้นะคะ ดินโพนจักน้อยนะคะ หัวจังดกคักแต่นี่ก็ ดก พอเป็นหน้าที่พอใจอยู่นะคะ อ่ะปอกปอกให้เบิ่งแน่หน่อยนี่ บีบแล้วว่าหันเดอันนี้
ไหอะ
นี่ เดี๋ยวให้ท้าแม่เพิ่นปอกให้เบิ่งนะคะในเต็มดีบ่ โอ้เต็มดีนะคะเต็มดีนะคะงามเม็ดใหญ่นะคะ เต็มทุกเม็ดนะคะ เต็มทุกเม็ด รับประกันนะคะเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจนะคะเอาไปเป็น เมล็ดพันธุ์ในการปลูกนะคะในไฮ่ในหน้าได้ก็ เม่นไตเพจได้นะคะเนาะ เราก็มีบริการจัดส่งให้นะคะ ราคาเป็นกันเองคุยกันได้นะคะ นี่นะคะ ตัวอย่างการถอนเนาะ นี่ค่ะ ถั่วลิสงบานเฮานะคะ ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารเคมีเบิ่งจากใบต้นบักถั่วโลดค่ะ สิมีหนอนมีหยังมาเจาะเนี่ยกับธรรมชาตินะคะเฮาบ่ได้ฉีดยาเฮาปลูก กินเองนะคะห่วงใย สุขภาพผู้บริโภคทุกคนนะคะ ปลูกแบบปลอดสารนะคะ นี่ค่ะพ่อแม่เพิ่นจะรกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถอนบักทั่วต่อก่อนนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่า ถอนบักทั่ว ในงานหน้านะคะ ในพื้นที่ไร่หนึ่งนะคะ ได้ผลผลิต คุ้มทุนบ่นะคะ ในการลงทุนเนาะ เพราะว่าเราปลูกกับปลูกสามเดือน ระยะสามเดือนเก้าสิบมื้อนะคะ นี่เราถอนนะคะ เป็นบักทั่ว ถอน ทั้งขายสดทั้งตากแห้งนะคะ ไปส่งพ่อค้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้แม่เบิ่งกล้องเนี่ย เบิ่งกล้องเนี่ย เยี่ยม เด็กสีเนี่ยแม่ เด็กสีเนี่ย